ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ AFC วางช้างศึกชุด ยู สาม ปีอยู่โถที่สามก่อนจะจับติ้วชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะโดยการนี้ทาง AFC ยืนยันนะว่าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีจะโดนวางให้อยู่ในโถที่สามในศึก ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายซึ่งงานนี้สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า AFC ส่งจดหมายยืนยันนะว่าทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจะถูกวางอยู่ในโถที่สามของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่จะจัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์ระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการจับสลากแบ่งสายจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ AFC House ประเทศมาเลเซียโดยมีการแบ่งโถทั้งหมดดังต่อไปนี้เริ่มไปที่โถที่หนึ่งจะเป็นกาตาร์ที่เป็นเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน และก็ญี่ปุ่น โถที่สองจะเป็นออสเตรเลีย เกาหลีใต้ อิรัก และก็เวียดนาม โถที่สามจะเป็นทีมชาติไทย จอร์แดน สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ และก็คูเวต ส่วนโถที่สี่จะเป็นมาเลเซีย ทาจิกิสถาน อินโดนีเซีย และก็ทีมชาติจีนนะทั้งนี้ศึกฟุตบอลชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์มีกำหนดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนถึงวันที่ สาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสามอันดับแรกจะได้โควต้าไปแข่งขันฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสโดยอัตโนมัติ ส่วนอันดับที่สี่จะไปเพลย์ออฟกับกินีการอันดับที่สี่จากทวีปแอฟริกาเพื่อจะชิงตั๋วใบสุดท้ายกันต่อไปโดยโปรแกรมการแข่งขันรอการประกาศกันอีกครั้งในครั้งนี้เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันต่อไปกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงมูฮัมหมัดอุสมานมูซาลงสนามต่อเนื่องช่วยคอนโดบาบุกไปพ่ายเอสโปโซมูเซีย สามต่อหก ก่อนจะบินกลับไทยเพื่อมาจะมาช่วยทีมชาติไทยโดยความเคลื่อนไหวในการแข่งขันบนเวทีลีกสเปนของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาดาวยิงชาวไทยของสโมสรคอนโดบาที่ได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องสี่นัดติดต่อกันไปแล้วทว่าเกมนี้เจ้าตัวช่วยไม่ไหวนะฮะทีมเสียสถิติพ่ายเกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นัดที่สี่นะโดยเกมดังกล่าวนี้เป็นการพบกันของคอนโดบาที่ต้องออกไปเยือนเอสโปโซ มูเซียที่เป็นทีมรองจ่าฝูงของลีกซึ่งผลเกมการแข่งขันในเกมนี้คอนโดบาของเจ้าเม็ดเนี่ยต้านไม่ไหวพ่ายไปทั้งหมด สามต่อหก ยังมีเจ็ดคะแนนเท่าเดิมรั้งอันดับที่ห้าของตารางคะแนนเหมือนเดิมซึ่งหลังจบเกมนี้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาจะเดินทางกลับประเทศไทยช่วงเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมเพื่อเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมทีมชาติไทยเพื่อจะไปลุยศึกฟุตบอลฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดตุลาคมต่อไปทางนี้โปรแกรมการแข่งขันต่อไปในศึกฟุตซอลพรีเมียร์ลีกดิวิชั่นสเปน สองพันยี่สิบสาม นัดที่ห้า คอร์โดบ้าฟุตซอลจะเปิดบ้านพบกับทางเจียนฟุตซอลวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมถ่ายทอดสดทางช่องลาลิก้าทีวีในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับเอาเรื่องยังไงกิเลนผยองเมืองทอง comeback นะโดยชัยชนะของเมืองทองที่บุกไปถล่มประจวบ เอฟ ซี ได้ถึงถิ่น สามต่อหนึ่ง สะท้อนให้เห็นแล้วว่าพวกเขานั้นกำลังกลับเข้าสู่เส้นทางของตนเองกันอีกครั้งหลังจากที่ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่ในช่วง สี่ นัดแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม โดยตามจริงแล้วหากมองไปที่รายละเอียดเกม หนึ่ง คะแนนนะฮะจากทั้งหมด สี่ เกมของกิเลนผยองนี้ไม่ได้ดูแย่กว่าคู่ต่อสู้สักเท่าไหร่นักแถมยังดูดีกว่าฝั่งตรงข้ามเสียด้วยซ้ำไปทว่าสิ่งที่ขาดหายไปก่อนหน้านี้ก็คือความมั่นใจและการจบสกอร์ที่ไม่เฉียบขาดพอมันคือจังหวะของฟุตบอลที่เมื่อทำอ่าไม่ได้สักทีแถมยังมีรอยโหว่ในเกมรับผลที่ออกมาจึงเป็นว่าเมืองทองโดนทีมตรงข้ามเนี่ยโจมตีจนเสียศูนย์เลยนะอย่าลืมนะว่าพวกเขามีการเปลี่ยนแปลงในแผงหลังแบบแทบยกชุดจากช่วงซีซั่นก่อนปฏิวัติคำไหมย้ายกลับแบงคอกบุญทวีเทพวงศ์ก็ไปอยู่ บี ยู เช่นกันรุคัสโทชากับทางเยสเปอร์นิวโฮมหมดสัญญาและสุพรปีนากาดาโพกที่ข้ามฟากสู่บุรีรัมย์อีกครั้งแนวรับชุดหลังหลักไปจากไปพร้อมๆกัน ห้า คน และมันก็ส่งผลกระทบต่อฟุตบอลบิวอัพแบบกิเลนผยองโดยตรงโดยสมพลวิทย์รักญาติผู้รักษาประตูที่เติบโตโตใหญ่เนี่ยมาจากทางระบบอะคาเดมี่ของสโมสรถูกดันขึ้นเป็นมือหนึ่งแบ็คขวาได้ทิสตองโดกลับมาประจำการฝั่งซ้ายต้องใช้ธีรพัฒน์เราหาบุญซึ่งเป็นนะฮะอาเซนเตอร์ฮาฟอาชีพมายืนชั่วคราวส่วนคู่เซนเตอร์ฮาฟนั้นใช้ชองโครกอาบิรงแข้งใหม่ดีกรีทีมชาติแคเมรูนจับคู่กับชาติชายแสงดาวสลับกับทรงวุฒิใคร่ควรเด็กปั้นจากระบบเยาวชนเรียกได้ว่าใหม่สดยกแผงเลยนะความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้ย่อมต้องได้ใช้เวลาพอสมควรกว่าที่อะไรต่อมีอะไรจะลงตัวและที่สำคัญสุดผู้ที่มาแทนก็ต้องมีศักยภาพเพียงพอที่จะตอบสนองต่อระบบการเล่นของทีมอีกทั้งยังรวมไปถึงความเข้าใจในระบบที่ต้องเรียนรู้ให้ได้ไวที่สุดทว่าผลที่ออกมาในช่วงสี่เกมแรกของซีซั่นนั้นเจอเจอกับโปรแกรมมหาโหดจนไม่อาจจะต้านทานความชัดเจนของคู่แข่งและก็ได้มาเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นกระทั่งเกมพลิกกลับมาเอาชนะนครปฐมไปได้ สามต่อหนึ่ง ช่วงท้ายเกมนี่แหละครับที่เปรียบเสมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้เมืองทองนั้นมีกำลังใจมากขึ้นเพราะสไตล์ของพวกเขานั้นยังไม่เปลี่ยนแปลงแม้โครกจะเปลี่ยนไป จากมาริโอยูรอสกี้จะเป็นอุทัยบุญเหมาะรับหน้าที่กุนซือรักษาการชั่วคราวก็ตามทีกิเลนผยองยังคงเล่นแบบเดิมคือเซตจากเกมแดนของตนเองและค่อยๆลำเลียงจากกลางไปสู่หน้าทว่าสิ่งที่แตกต่างจากยุคของเทรนเนอร์ชาวมาซิโดเนียคือการที่พยายามพาบอลไปถึงกรอบเขตโทษของคู่แข่งมากกว่าเดิมในตอนที่ยูรอฟสกี้ยังคงดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชมิติเกมรุกเมืองทองไม่หลากหลายเท่าใดนักแม้ว่ารูปเกมจะเล่นได้รับคำสรรเสริญจากทั่วสารทิศโทษฐานที่ทำทีมได้อย่างน่าดูชมทว่าวันไหนที่โดนจับทางได้วันนั้นกิเลนก็ไปไม่เป็นเช่นเดียวกันแต่พอมาเป็นอุทัยเทรนเนอร์นะฮะที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานเขาเองรู้จักทุกซอกทุกมุมของต้นสังกัดเป็นอย่างดีและด้วยความร่วมมือกับทางเจษฎาจิตตวัฒน์นะฮะดันโยเซียก้าและก็กวินธรรมชนันซึ่งแต่ละคนล้วนแล้วแต่จัดอยู่ในระดับตำนานมันจึงเหมือนกับการประสานงานต่อจากทางยูรอฟสกี้ทว่าสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือความหลากหลายในการเข้าทำบอลของทางเมืองทองเองกับนครปฐมนั้นล่าสุดที่ชนะประจวบนั้นน้อยจังหวะกว่าเดิมโดยเฉพาะในพื้นที่สุดท้ายที่ไม่จำเป็นต้องเคาะไปเคาะมาเพื่อจะเจาะหาพื้นที่เข้าทำและพอได้เรื่องความมั่นใจเข้ามาเติมเต็มมันจึงทำให้พวกเขาสามารถปิดสกอร์ได้เฉียบขาดขึ้นกว่าเดิมสี่เกมแรกของฤดูกาลนะ โดยบีลงเนี่ยเริ่มฉายแสงความเก่งกาจจากการบัญชาการเกมในเกมรับวิรเทพป้อมพันธ์ยังคงเป็นนักเตะคลาสสูงที่สามารถพลิกเกมได้ในช่วงพริบตาเจริญศักดิ์วงกรเริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่เก่งกันอีกครั้งปรเมศอาจวิไลซัดไปสามประตูติดแล้วสเตฟานเซปวิชก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะว่ามีประโยชน์ต่อทีมเหลือเพียงแค่วินเลียนพอฟแนวรุกตัวทีเด็ดที่ยังรอเวลาคืนความร้อนแรงกันอีกครั้งตอนนี้เมืองทองเก็บไปสามแต้มแรกจากทางโปรแกรมเยือนแปดนัดได้แล้วดังนั้นเหลืออีกเจ็ดเกมที่พวกเขาต้องพยายามจะรักษามาตรฐานนี้ให้จงได้หากว่ายังเล่นได้แบบเกมบุกถล่มประจวบไปสามต่อหนึ่งเชื่อได้เลยว่าพวกเขาเนี่ยจะยิงแบบยาวๆเลยนะซึ่งวินาทีนี้บอกได้คำเดียวเลยว่ากิเลน comeback กลับมาแล้วนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะจริงแท้แน่นอนขนาดไหน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ด่วนเลยนะเอเชียช็อกเลยทีมชาติเกาหลีใต้พลิกพ่ายเวียดนามประเดิมวอลเลย์บอลหญิงเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง โดยการนี้ทางทีมชาติเกาหลีใต้พบกับทางทีมชาติเวียดนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่เมืองหางโจวประเทศจีนในวันที่ สามสิบ กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคมกลุ่ม ซี ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้เวียดนามและก็เนปาล โดยการนี้ปรากฏว่าทีมชาติเกาหลีใต้ช็อกนะฮะพลิกพ่ายให้กับทางทีมชาติเวียดนามไปถึง สองต่อสาม เซต ยี่สิบห้าต่อสิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และก็ สิบเอ็ดต่อสิบห้า โดยเกาหลีใต้ออกนำเวียดนามไปก่อนถึง สองต่อศูนย์ เซตรวดนะฮะ ยี่สิบห้าต่อสิบหก และก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แต่ถ้าว่าเวียดนามไล่ตามตีเสมอ สอง เซตรวด ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ก่อนไปตัดสินเซตที่ห้า เวียดนามพลิกเอาชนะไปได้ สิบเอ็ดต่อสิบห้า ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้น่าเสียดายนะครับที่เกาหลีใต้นั้นช่วงนี้โดนหนักซะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงกันดี และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ